โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกม GTA V นะครับผมและตอนนี้เนี่ยเราก็จะไปหาคนจีนคนนั้นแล้วนะครับ ที่เราได้ไปทำการขายปืนให้ในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูเนี่ย เราก็ย้อนไปดูได้นะครับ แต่ว่าอันดับแรกก็คือดูคลิปนี้กันก่อนนะครับผมมาตอนนี้ก็คือจะไปหาเขานะครับแล้วก็คือจะไปขายปืนให้เขาต่อนะครับ ก็คือจะไปคุยเรื่องการซื้อขายต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยอยากจะเป็นพ่อค้าคนใหญ่โตของเมืองนี้นะทุกคนแล้วก็คือพ่อค้าระดับไม่ใช่ธรรมดานะครับ พ่อค้าขายอะไรที่เป็นค่อนข้างจะเฟี้ยวแล้วก็คือพ่อค้าขายปืนอะไรพวกนี้ครับผมมาแล้วก็คือตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่คนจีนคนนั้นอยู่นะครับ เราก็จะไปหาเขาเลยนะครับ เราก็จะไปคุยกับเขานะครับว่าเอาไงต่อล่ะครับคือตอนนี้เราก็เข้ามาอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเป็นร้านเลยครับเนี่ยนี่ก็คือมีร้านแล้วก็มีคนอยู่ข้างในเยอะแยะนะครับ แล้วก็ไอ้คนที่เต้นอยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นคนจีนคนนั้นนะครับ ที่ทำการซื้อปืนจากพวกผมรอบที่แล้วนะครับ และคนที่เดินมาข้างๆที่ใส่ชุดสูทเนี่ยก็จะเป็นคนแปลของเขานะครับ เขาก็จะคอยแปลภาษาให้เราฟังนะครับ และตอนนี้เนี่ยเทเวอร์ของเราก็พยายามจะบอกเขาอยู่ว่าก็นะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือไม่สิทุกคนจากรอบที่แล้วเนี่ยที่เราได้ไปทำการขายปืนให้คุณน่ะคุณก็น่าจะไว้ใจผมแล้วนะครับ ก็คือที่ผมเนี่ยทำการเอาปืนดีๆให้พวกคุณและทีนี้เนี่ยคุณก็ควรจะแบบไว้ใจอะไรผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรคราวหลังเนี่ยก็คือแบบคราวหลังไว้สั่งซื้อปืนอะไรจากผมได้นะครับ และตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็บอกว่า ไม่ได้อะครับ คือว่าพวกผมมา มีเจ้าของคนขายปืนคนใหม่แล้วก็คือง่าย ๆ ว่าแบบมีคนอื่นมาขายของนะครับแล้วก็คือเขาเนี่ยจะเปลี่ยนจากผมไปซื้อของจากคนอื่นนะครับ และตอนนี้ผมก็แบบอะไรอยู่ดีๆ ก็จะไปซื้อของจากคนอื่นได้ไง คือทั้งๆที่ผมนี่ขายของดีอยู่แล้ว แล้วพวกเขาก็คือเริ่มจะแบบบอกผมว่าไม่ครับ คือว่าพวกผมไปมีคนขายของให้คนใหม่แล้วครับ และทีนี้ผมก็จะบอกยังไงอ่ะคุณเป็นลูกค้าของผมนะ คุณจะไปเป็นลูกค้าคนอื่นไม่ได้ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้ แล้วทีนี้ผมเริ่มจะโมโหแล้วนะครับ จังหวะนี้เทเวอร์ของเราก็ยิ่งเป็นคนอารมณ์ใจร้อนด้วยนะครับ และทีนี้เราก็จะบอกเขาว่าใครกันนะบอกผมมาหน่อยซิว่าใครมันเป็นเจ้าคนขายของให้พวกคนคนใหม่พวกปืนนะและทีนี้เขาก็ไม่ยอมบอกนะครับ ผมก็บอกว่าจะบอกให้กันดีๆ หรือจะยังไงจังหวะนี้ก็คือผมจับเจ้านายของเขานะครับ ก็จะเป็นคนจีนนะครับแล้วก็จะบอกดีๆไหมหรือจะยังไงบอกมาซิว่ามันคือคนไหน และทีนี้เนี่ยเนื่องจากคนนี้กลัวผมและเขาก็จะบอกให้นะครับว่าคนที่ขายปืนให้พวกเขาคนใหม่ แล้วก็ที่พวกนี้เปลี่ยนจากผมไปซื้อจากคนอื่นเนี่ย คนนั้นก็คือเขาบอกผมแล้วนะครับ คนนั้นก็คือไอ้พวกแก๊งที่เราไปทำการปล้นเครื่องบินแล้วก็ปืนมาเนี่ยแหละครับผมโอ้โห ก็คือเราจำได้กันไหมครับทุกคนไอ้พวกแก๊งที่เราได้ไปทำการปล้นปืนแล้วก็เครื่องบินในคลิปที่แล้วอะครับแก๊งนั้นแหละครับผมก็จะมีพี่น้องสองคนนะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าของแก๊งนะครับที่เรายังไม่ได้เห็นในคลิปที่แล้วอ่ะและพวกนั้นแหละที่เป็นคนขายปืนอะไรให้พวกนี้คนต่อไปนะครับก็คือพวกนี้ได้ทำการยกเลิกจากผมแล้วนะครับก็คือเขาจะไม่รับซื้อปืนจากผมอีกต่อไปและทีนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมจะไปเคลียร์กับพวกมันเลยนะครับแล้วก็คือจะไปฆ่าพวกมันให้หมดทุกตัวนะครับจังหวะนี้ก็คือผมเริ่มจะแบบไม่ไหวอะทุกคนแล้วก็ผมจะไปทำการเล็ง sniper จากระยะห่างนะครับก็คือตอนนี้แบบเวลาเช้าๆอยู่ก็จะยิงง่ายนะครับแล้วก็จะเช็คกันก่อนนะครับว่ามีกี่คนนะครับแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันเลยครับผมมา จังหวะนี้นะครับผมเราก็เห็นได้ว่าดูดิทุกคนพวกนี้นี่อยู่อย่างสงบสุขเลยนะนี่ครับผมคือเจ้าตัวใหญ่ของพวกนี้นะครับซึ่งเป็นพี่น้องสองคนเนี่ยครับผมเราก็คือดูดิทุกคนจังหวะนี้คือพวกนี้เตรียมการไว้อย่างดีเลยครับเขารอผมอยู่ดูดิทุกคนนักเลงแต่ละคนและตอนนี้เนี่ยสองคนนี้มาบอกข่าวแล้วว่าเฮ้ยระวังด้วยนะอีกสักพักเนี่ยเทเวอร์จะมาแล้วนะก็คือเขาหมายถึงผมแหละครับว่าระวังตัวไว้เพราะพวกนี้รู้อยู่แล้วนะครับว่าผมจะมายิงกับพวกเขานะครับว่าเพราะผมนี่หัวร้อนมากเลยแล้วเขาก็รู้กันอยู่ดีแล้วนะครับแล้วทีนี้เขาก็แบบเตรียมตัวระวังจากผมนะครับและทีนี้เนี่ยผมจะเริ่มทำการเก็บพวกนี้นะครับแล้วก็คือเล็ง sniper ได้ครับผม3 2 1หัวแตก1ครับผมแล้วก็หัวแตก2นะครับแล้วทีนี้เราจะเล็งต่อนะครับผมเราจะแบบจัดการให้หมดทุกตัวนะครับจังหวะนี้ก็หัวแตกไป3ครับผมแล้วก็หัวแตก4ครับผมจังหวะนี้คือผมเริ่มไม่ไหวแล้วยิงอ้าวมันยังไม่ตายว่ะเผลอยิงโดนปืนครับผมอีกทีเฮ้ยมันโดนปืนมันอีกแล้วทุกคนไม่โดนหัวมันสักทีว่าทุกคนจังหวะนี้คืองงกับมันแล้วก็หัวแตกครับผมจังหวะนี้เก็บไป5เก็บไป6แล้วครับแล้วทีนี้ผมจะรีบเล็งต่อโดยที่แบบไม่รอเลยนะครับผมคือผมเนี่ยจะรีบทำการฆ่าแก๊งพวกนี้ให้หมดแล้วก็จะทำลายบริเวณของพวกมันด้วยนะครับแล้วก็มีคนจะวิ่งมาหาผมเรามันรู้แล้วครับว่าผมยิงมาจากตรงนี้นะครับมันยิงผมด้วยยิงเข้าไปแล้วก็นี่ยิงเข้าไปอีก7-8กว่าคนแล้วครับจังหวะนี้ตายไป10คนแล้วนะครับแล้วก็ไอ้นี่มันจะอ้อมมาเหรออ้อมมาสี่มาสี่จังหวะนี้ก็เล็งแล้วก็ตายครับผมจังหวะนี้ก็ดูต่อเลยครับแล้วก็คือเราจะหยิบปืนแล้วก็จะเดินไปหานะครับผมมาจังหวะเนี้ย แล้วก็คนก็คือเหลือค่อนข้างจะน้อยนะครับคือคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยผมฆ่าไปหมดแล้วนะครับและทีนี้ผมจะไปฆ่าคนที่อยู่ข้างในนะครับก็จะเป็นพวกเด่นๆที่อยู่ข้างในแล้วบอกเลยว่าพวกนี้เนี่ยมันจะไปแย่งลูกค้าของผมเหรอ <laughs> ซึ่งจริงๆผมก็เป็นคนขโมยของของพวกนี้ไปขายเขาเนี่ยแหละครับผมแต่ยังไงเทเวอร์ก็คือเทเวอร์ครับผมมาแล้วก็คือผมมีความฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าพ่อค้าตัวใหญ่ของแถวนี้ผมจะไม่ยอมครับแล้วก็คือจะเข้าไปฆ่าให้หมดทุกคนเลยนะครับจังหวะนี้ก็คือเปิดประตูเลยสิครับแล้วก็เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะครับคือบางประตูเขาล็อกอยู่นะครับแล้วก็เปิดอย่างเรียบร้อยแล้วครับและทีนี้บอกเลยนะว่าใครมาหาผมเนี่ยตายแน่นอนครับจังหวะนี้ตายไป1ครับผมแล้วก็ตายไป2นะครับแล้วก็ตัวที่3มาตายครับผมโอ้โหพวกนี้นี่คือเฮ้ยมันยังไม่ตายหมดทุกคนผมก็ว่าทำไมมันจะแบบทีแรกคือยิงมันไปแป๊บเดียวนี่คือมันลงไปนอนเลยนี้คือแกล้งตายแล้วก็จะยิงผมเหรอ คือพวกนี้นี่อาจจะรู้จักผมไม่ดีเฮ้ยแล้วมาอีกตัวแล้วครับทุกคนจังหวะนี้เราต้องระวังนะครับแล้วก็คือเวลาผมเจอคนเยอะๆผมจะพูดไวขึ้นนะครับเราก็คือคงต้องรู้จักกับนิสัยของผมนะครับแล้วนี่จะแอบหลังห้องน้ำหรอจังหวะนี้ก็ยิงเข้าไปสิครับแล้วก็หัวแตกอีกหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับมันไม่ใช่ห้องน้ำนะครับมันเป็นห้องอะไรไม่รู้อะทุกคนแต่ก็ช่างมันครับจังหวะนี้ก็คือเล็งต่อครับแล้วก็ไอ้นี่ก็ตายครับผมเราจะแบบเริ่มยิงคนรัวๆครับคือถ้าเกิดว่ามีคนมาจากทางไหนแล้วไอ้นี่มันยิงผมจากทางไหนวะเนี่ยทุกคนเมื่อกี้ใครไม่รู้ยิงผมอ่ะแล้วก็นี่ครับผมจะแอบหลังโซฟาเหรอเฮ้ยมันยังไม่ตายหมดแล้วก็ด้านหลังก็มีคนนะครับนี่ไงทุกคนตัวที่ผมว่ามีคนแอบยิงผมอ่ะแล้วมันก็หนีเข้าห้องไหนเราไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเราจะต้องแบบใจเย็นกันก่อนนะครับแล้วก็คือเดี๋ยวจะเดินดูกันก่อนนะครับว่ามันมีคนอยู่ทางไหนบ้างนะครับคือแต่ละห้องเนี่ยมีคนทุกห้องเลยนะครับเราก็ต้องแบบใจเย็นเราก็ระวังมากด้วยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือค่อยๆไปนะครับแล้วก็คือ อยู่กันก่อนสักพักหนึ่งนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมเข้าไปแล้วคนเต็มห้องนี่มันอาจจะแบบอันตรายนะครับเราก็เลยจะไปจากทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็คืออันดับแรกเล็ง sniper ก่อนนะครับมันไม่ใช่ snipe ดิทุกคนมันเป็นปืนอะไรเนี่ยทุกคนปืนอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะครับมาอันนี้น่าจะเป็นปืน SMG นะครับ MP5 หรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมช่างมันเถอะครับจังหวะนี้ก็คือยิงเข้าไปนะครับแล้วก็คือผมนี่คือเก็บไปหลายคนเกือบจะ 20-30 คนแล้วนะครับจังหวะนี้เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราได้นับเนี่ยเราคอมเมนต์กันมาตอนนี้เลยครับว่าผมฆ่าไปกี่คนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับแล้วก็เม้นมาเลยครับผมแล้วก็คือลืมบอกเลยในคลิปนี้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมเฮ้ยยิงหัวไปสิครับจังหวะนี้ก็โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับส่วนคนที่กดติดตามไว้แล้วเราก็เป็นครอบครัว OniiChan Gaming กันแล้วนะครับแล้วก็คืออย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะมันก็จะเป็นปุ่มที่อยู่ข้างล่างอะครับผมจะเป็นรูปมืออะครับจะเป็นรูปนิ้วอะครับผมเราก็สามารถกดไปได้นะครับจะเป็นนิ้วชี้ขึ้นไปข้างบนนะครับจะกดอันข้างล่างนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือเดินไปต่อเลยนะครับแล้วก็คือเราฆ่าไปค่อนข้างจะหลายตัวนะครับแล้วมันยังไม่หมดอีกแล้วคือพวกนี้แต่ละคนนี่คือไม่ได้เก่งอะไรนะครับคือมันแพ้ผมหมดอะเนาะแล้วระดับเทเวอร์นี่คือจะไปกลัวอะไรครับเราก็บอกเลยนะว่าหลังจากที่ผมฆ่าพวกนี้เสร็จผมจะเผาบ้านแล้วก็เผาบริเวณมันทิ้งด้วยนะครับคือมันกล้าดียังไงมาลองดีกับเทเวอร์นะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือเดินดูเลยครับแล้วก็เฮ้ยทุกคนผมเจอของพอดีเลยว่ะดูดิผมเจอเจ้าตัวถังน้ำมันพอดีอะแล้วก็คือไหนๆเราก็เจอแล้วก็ค่อยๆเทไปเลยสิครับจังหวะนี้เทไปทั่วนะครับแล้วก็คือจะเอาให้มันระเบิดไปทั้งหมดเลยนะครับจะเผาบ้านมันทิ้งเลยนะครับจังหวะนี้ก็คือเทเข้าไปสิครับเทเข้าไปนี่คนนี้คือผมฆ่าไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังเหลือคนที่แบบยังไม่ตายเดี๋ยวมันจะโดนเผาไปเองนะครับแล้วก็คือฆ่าพร้อมเผาศพนะครับจังหวะนี้สไตล์ OniiChan Gaming นะครับแล้วก็คือต่อเลยครับผมมา จังหวะนี้ก็คือรีบทำการเทนะครับเราก็เทให้หมดเทให้เรียบนะครับผมบอกเลยว่าผมแบบมันกล้ายังไงมันลองดีกับผมมันต้องเจอแบบนี้เนาะทุกคนมาแล้วก็คือเม้นกันมาด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ผมไปแก้แค้นให้ตัวเองอะครับผมมามันจะขโมยลูกค้าผมเหรอแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราค่อยคุยกับอีคนจีนคนนั้นนะครับเมื่อกี้คือไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับแค่เอาให้มันสลบลงไปเฉยๆนะครับ ส่วนไอ้เจ้าคนแปลภาษาของมันก็บอกผมมานะครับดีนะเนี่ยที่มันยอมบอกนะครับทุกคนมาจังหวะนี้ก็เทใส่โซฟาบ้างสิครับโซฟาแพงมากเหรอแล้วก็จะดื่มอะไรกันเหรอเทเข้าไปให้หมดครับผมบอกเลยนะว่ามีที่ไหนผมจะเทให้หมดเลยนะครับแล้วก็คือจะไม่ปล่อยไว้สักที่นะครับผมมาจังหวะนี้ก็ค่อยๆเทนะครับแล้วบอกเลยนะว่าพวกนี้นี่คือจะเรียบร้อยกันหมดนะตอนนี้เนี่ยเราก็จะเดินออกไปข้างนอกแล้วก็เทข้างนอกด้วยนิดๆนะครับแล้วมันจะได้กระจายไปทั่วนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเฮ้ยทุกคนผมลืมเอาไฟแช็กมาว่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราจะทำการจุดไฟโดยการยิงที่นี่นะครับก็คือเอากระสุนมายิงเนี่ยมันก็จะทำให้แบบความแรงของกระสุนมันจะทำให้เกิดไฟได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับผมจะเป็นสูตรจาก OniiChan Gaming นะครับก็คือให้เรายิงเข้าไปที่นี่นะครับแล้วก็ดูนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเราก็แบบอันนี้จะเป็นความรู้ใหม่จากผมนะครับก็คือยิงเข้าไปสิครับที่เราเทน้ำมันนะแล้วก็ยิงเข้าไปแรงๆเลยนะครับ 3-4 นัดก็น่าจะพอแล้วครับผมนี่จังหวะนี้ไฟขึ้นแล้วก็ดูดิครับโอ้โหสวยงามสไตล์เทเวอร์เลยครับผมแล้วก็ไฟเริ่มจะแบบมาทุกที่ทุกทางในบ้านของพวกนี้นะครับแล้วก็คือเรียบร้อยครับผมดูเทเวอร์ของเราโอ้โหคุณพี่เทเวอร์ของเรานี่คือเดินมาอย่างสวยงามเลยครับผมแล้วก็เอ้ยไม่สิเดินมาอย่างเท่ครับผมเทเวอร์นี่คือแบบมันแมนเลยนะครับแล้วก็จบกันมาแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คือเอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องขอตัวกันแล้วนะครับเอาละครับไปละบ๊ายบาย